เพลง บทพากย์เอราวัณ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชาเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิ์ที่แรงแข็งขัน เผือกพองผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา สามสิบสามเสียนโสภา เสียนหนึ่งเจ็ด งา ดังเพชรชรัตรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาร ดอกหนึ่งแบ่งมานมีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำรำร่ายสายหา ชำเลืองหางตา ทำที่ดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวชยันต์อมรินทร์